รับศีลจากพระพุทธรูปได้ไหม นะ ขอเจริญพรญาติโยมสาธุชนทุกท่านที่รับชมรับฟัง ช่องลานธรรมหลวงพี่มหาน้อยอยู่ในขณะนี้ หลายท่านนะการแสวงหา บุญกุศลนั้นเป็น จิตใจที่ดีงามของสาธุชนพุทธบริษัทนะทุกท่านที่ต้องการที่อยากจะได้บุญเพราะฉะนั้นลำดับการทำบุญนั้นมีทั้งทานศีลและภาวนา นะ การให้ทานนะญาติโยมก็ นะขนขวายทำทานการให้ทำบุญตักบาตรในช่วงเช้าหรือ นะนอกจากนั้นต้องการที่จะรักษาศีลในช่วงระหว่างวันก่อนที่จะไปทำงานหรือ ออกนอกบ้านใน หรือตอนเย็นกลับมาเนี่ยเราต้องการที่จะรักษาศีลเนี่ย มีคำถามว่าจะรักษาศีลเนี่ยขอสมาทาน กับ พระพุทธรูปได้ไหม นะ ญาติโยมสาธุชนทุกท่านสามารถนะ บางครั้งเนี่ยเราไม่ได้มีโอกาสที่จะไป รับศีลจากพระเจ้าพระสงฆ์ที่อยู่ในวัดนะเพราะมี นะ เวลาไม่มากนะ ในช่วงระหว่างวัน เมื่อญาติโยมมีความตั้งใจอย่างนี้เนี่ยการรักษาศีลไม่ว่าจะศีลห้า นะ เราสามารถที่จะ สมาทาน นะ จากพระพุทธรูปได้นะหรือว่าองค์ตัวแทนขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า นะซึ่งถือว่า ศีลนั้นไม่ได้อยู่ที่พระพุทธรูปนะไม่ได้อยู่ที่องค์สัมมาสัมพุทธเจ้าแต่ศีลนั้นอยู่ที่ตัวของเรา หมายความว่าถ้าหากโยมตั้งใจที่จะรักษาก็ต้องควรที่จะทำให้ได้นะ ตัวใจเป็นเรื่องที่ตัวจิตใจเป็นเรื่องที่ ของญาติโยมที่ต้อง ทำได้หรือไม่นะถ้าทำได้แล้วก็สมาทานไปทั้ง5ข้อ นะให้ได้นะ ทำไม่ได้อย่างนี้เป็นต้นนะเพราะฉะนั้นศีลนี่อยู่ที่ตัวของเราเองไม่ได้อยู่ที่พระสงฆ์ที่อยู่ในวัด ไม่ได้อยู่ที่พระพุทธรูปแต่อยู่ที่ตัวของเราพระพุทธเจ้าเพียงแต่ เป็นผู้บอกเท่านั้นเป็นผู้ตรัสสอนเท่านั้นว่าศีลเนี่ย นะศีลห้าเนี่ยควรเว้นอย่างนี้อย่างนี้นะ แต่เราผู้เป็นพุทธบริษัทเนี่ย เราควรจะ ตั้งใจทำให้ได้นะ เหมือนกับคำพูดเนี่ย100 ครั้งก็ไม่เท่าการกระทำครั้งหนึ่งในการสำเร็จ การรักษาศีลก็เช่นเดียวกันถ้าจะทำให้สำเร็จหรือมีอานิสงส์เนี่ยเราต้อง ตั้งใจหรือมีความอดทนในการ รักษาให้ได้นะทั้ง5ข้อ นะอย่างนี้เป็นต้นเรียกว่าการรักษาศีล ที่มี วิริยะหรือวิรัต นะที่ต้องการจะงดเว้นนะ จากการ นะกระทำชั่วนั้นๆลงไปในระหว่างวัน ในขณะที่เราทำงานก็ดีถ้ามีศีลอยู่แล้วก็ระลึกถึงว่าเราไม่ควร นะไม่ควรทำนะ สิ่งนี้มันจะผิดศีล ในลักษณะนี้เป็นต้นเหมือนกับ นายพรานท่านหนึ่งนะเป็นนักล่าสัตว์ไปเจอพระฤาษี ก็เลยบอกว่าอ้าวนายพรานท่านฆ่าสัตว์เนี่ยไม่ดีนะ เป็นบาปเป็นกรรมต่อตนเองควรจะงดเว้นนะ ก็ผมไม่ได้ร่ำรวยผมไม่ได้เป็นพระเนี่ยผมก็มีหน้าที่ในการฆ่าสัตว์นะในการที่จะเอาสัตว์นั้นไปดำรงชีวิตไปขายไปล่าเนื้อ ฤาษีก็บอกว่าการไม่ฆ่าสัตว์นะ ก็มีชีวิตที่ดีได้นะเพราะฉะนั้นก็นะ ฤาษี นายพรานก็ถามองค์พระฤาษีว่า แล้วข้าพเจ้าควรจะทำยังไงชีวิตจึงจะดีขึ้นพระฤาษีก็ว่าให้ควรจะรักษาศีลข้อแรกห้ามฆ่าสัตว์นะอันนี้ กับผมก็คงจะทำไม่ได้ข้อต่อไปคืออะไร ห้ามลักทรัพย์อันนี้เผื่อผมเห็นทรัพย์สินเงินทองตกอยู่เผื่อห้ามใจไม่ได้จะลักทรัพย์นะข้าพเจ้า ก็ขอไม่รับดีกว่าอันข้อที่3กาเมสุมิจฉาห้าผิดลูกผิดเมียเขานะนอกใจภรรยา อันนี้ผมมีภรรยาอยู่แล้วผมคงไม่นอกใจ อันนี้ผมขอสมาทานขอรับเอาขอตั้งใจทำนะไม่ผิดศีลข้อ3นี้ ข้อที่4ห้ามพูดเท็จพูดปดพูดส่อเสียดพูดเพ้อเจ้อ อันนี้กับผมก็คงจะทำไม่ได้เผื่อ บางทีเนี่ย นะเห็นสิ่งนั้นสิ่งนี้นะกลัวจะหลอกลวงคนอื่นนะเพราะคำพูดเนี่ยมันอยู่ที่ลมปากข้าพเจ้าก็คงจะอดใจไม่ได้ก็เลยไม่ขอรับศีลข้อที่4ข้อที่5สุรา เผื่อไปเจอเพื่อนนะสมาคมด้วยกันนะ เพราะว่าเป็นสังคมนะกลัวจะอดใจไม่ได้เผื่อเพื่อนชวนเนี่ยทานกินเหล้า ก็เลยไม่ขอรับข้อเดียวก็คือศีลข้อ3เมื่อเวลาการผ่านไปนะเศรษฐีเนี่ย ก็เลยใช้ให้ไป เป็นคนรับใช้ดาย่าบ้างไป ทำงานสวนบ้านบ้างทีนี้ต่อมาเศรษฐีเนี่ยไม่อยู่บ้านไปค้าไปขาย เหลือแต่ภรรยาหรือเจ้านายที่เป็นผู้หญิงเนี่ย วันหนึ่งเจ้านายเนี่ยเกิดผัวไม่อยู่เนี่ยเกิดกำหนัดขึ้นมา ก็เลยเห็น นายพรานผู้มีร่างกายกำยำก็เลยเกิดกำหนัดก็เลย ทำให้ชวน นายพรานนั้น นะ ขึ้นไปห้องนะ ขึ้นไปห้องเพื่อจะ อยากมีอะไรกับนายพรานเพราะว่ามีร่างกายกำยำหล่อเหลา ทีนี้นายพรานก็บอกว่าข้าพเจ้ารับศีลมาแล้วเนี่ยกลัวจะผิดศีล กลัวจะ ผิดศีลจาก องค์พระฤาษีองค์พระฤาษีให้ศีลมาแล้วนะข้าพเจ้าจะตั้งใจไว้ให้ดี จะเสียสัตย์นะก็เลยไม่ทำอย่างนั้น การต่อ ในวันนั้นนั่นเองนะ เมื่อเจ้าไม่ทำเราก็จะสั่งให้นะ คนรับใช้ทั้งหลายตำรวจเนี่ยมาจับ นะในข้อหาที่ขึ้นมาบ้านฉันมาลักทรัพย์อย่างนี้เป็นต้นภรรยาของเศรษฐีว่าอย่างนั้น ก็เลย เมื่อร้องโวกเวกโวยวายเมื่อนายพรานไม่จำยอมจำนนอย่างนั้น นะก็เลยจับนะเข้าตารางนะครับแต่ พอเศรษฐี กลับมาจากการค้าขายก็เลยไปสอบสวนว่าเป็นเพราะอะไรถึงถูกจับ เมื่อนายพรานเล่าความจริงให้ฟัง นะว่าข้าพเจ้าไม่จำยนจำยอมนะเพราะตั้งมั่นอยู่ในศีลข้อที่3ที่องค์วฤาษีให้มานะเศรษฐีเมื่อได้ยินดังนั้นก็มีความชื่นอกชื่นใจในความซื่อตรงของ นายพราน ก็เลยประทานทรัพย์ให้ นะ และก็ นะขับไล่ภรรยาของตนออกไปจากบ้านนะ นี่คืออานิสงส์ของการรักษาศีลเพียงข้อเดียวนะญาติโยมพุทธบริษัททั้งหลาย ทีนี้นะมีคำถามว่าระหว่าง ศีล ศีลแปดกับศีลอุโบสถนี้แตกต่างกันอย่างไร นะ ข้อควรงดเว้นมีทั้งหมด8ข้อเหมือนกันนะเรียกว่าศีลแปดทั้งศีลอุโบสถและศีลแปด ศีลแปดหรือศีลอุโบสถนี่มีความแตกต่างกันอยู่ที่ว่าศีลอุโบสถนั้นก็คืออุโบสถแปลว่าการเข้าจำตามกำหนดเวลาที่กำหนดต้องการกำหนดอย่างเช่น1คืน นะ1คืน1วัน นะ 2 คืน 1 วัน หรือ3 วัน 7 วัน 3 เดือน 7 เดือนอย่างนี้เป็นต้น เรียกว่าเป็นการกำหนดเข้าจำอุโบสถเนี่ยเข้าจำเป็นระยะเวลาที่กำหนดแล้วก็ออกไปอย่างนี้เป็นเรียกว่าศีลอุโบสถ ส่วนศีลแปดก็ห้ามไปตามปกติ นะถามว่าอานิสงส์เนี่ย อะไรมากกว่ากัน ก็แล้วแต่ว่า อย่างเช่นบางคนเนี่ยรักษาศีลแปดได้ตลอดเวลานะมากกว่าศีลห้าก็แปลว่า เขามีอานิสงส์มากกว่าศีลอุโบสถนะ ถ้าเขาทำได้นะ ศีลแปดอยู่ตลอดเวลาหมายความว่าทั้งชีวิตของเขาเนี่ยรักษาศีลแปดอยู่ตลอดเวลานะ ไม่มีการ เว้นช่วงหรือเป็นระยะเวลาที่กำหนดเหมือนศีลอุโบสถอย่างนี้เป็นต้นก็แปลว่าอานิสงส์เขามากกว่านะ อ้างอิงมาจาก คำ เทศของหลวงพ่อพระราชพรหมยานหรือหลวงพ่อฤาษีลิงดำนะญาติโยม นักธรรมะถ้าฟังบ่อยๆก็คงจะได้ยินนะที่ท่านกล่าวไว้อย่างนั้นนะ แต่ สำหรับศีลอุโบสถมีระยะเวลาที่กำหนดนะเมื่อกำหนดเสร็จแล้วก็อาจจะออกไปรับศีลห้าเหมือนเดิมนะ เนี่ยก็คือการรักษาเนี่ยมีช่วงระยะเวลาที่ นะกำหนดอานิสงส์ก็ ย่อม เบาบางกว่าด้วยนะเพราะฉะนั้นก็ ญาติโยมต้องการอัธยาศัย ในการรักษาศีลก็ให้สมาทานตามกำหนด รับรองว่าการรักษา รับศีลต่อหน้าพระก็ดี ต่อหน้าพุทธรูปก็ดีเพราะฉะนั้นไม่เกี่ยวกันนะ เกี่ยวอยู่ที่ว่าญาติโยมนี่ตั้งใจที่จะ ทำได้ไหมนะ ทำได้ไหมมีสติแค่ไหนในการเลิกถึงในศีลข้อทั้ง ที่เราสมาทานไปหรือรับไปนะทำไม่ได้อย่างนี้เป็นต้น มันรักษาบ่อยๆหรือทำให้บ่อยเตือนตนเองบ่อยๆเราก็จะสามารถ นะรักษาศีลได้นะ มีครูบางท่าน ต้องการที่ให้เด็กรักษาศีลเมื่อเข้าเรียนเสร็จแล้วเนี่ย ก็เลยบอกว่า ศีลทั้ง5ข้อเนี่ยเด็กสามารถที่จะรักษาได้ แต่มีอยู่ นะ2ข้อที่เด็กไม่น่าจะทำได้เพราะว่าเด็กแค่7ขวบ8ขวบ10ขวบ11ขวบ มีอยู่2ข้อเขาไม่น่าจะทำได้นั่นก็คือศีลข้อ3กาเมสุมิจฉาจารกับ มุสา เพราะว่าเด็กนี่ชอบ ด่าว่ากันนะ ด่าว่ากันหรือส่อเสียดด่าพ่อด่าแม่กันในโรงเรียนในลักษณะนี้ เด็กก็คงจะรับไม่ได้นะ ซึ่งหลวงพ่อฤาษีลิงลำ พระราชพรหมยานเนี่ยท่านได้กล่าวว่า เราไม่ควรจะไปหักหาญ น้ำใจในบุญบารมีของคนอื่นนะบางทีบุญบารมีของอาจจะมี นะเราก็ควรจะบอกเขาทั้งหมด ส่วนเขาจะทำได้หรือไม่ได้นั้นนะเป็นเรื่องที่เขาต้องทำเองนะ หรือว่าเป็นการกระทำของเขาเอง หรือเป็นเรื่องที่เขาต้องตั้งใจทำเองนะเป็นบุญกุศลของเขาเองนะเพราะเรามีหน้าที่ที่จะบอกให้ชัดเจน แจกแจงให้ถูกต้องนะเป็นหน้าที่ของคุณครูหรือผู้บอกนั่นเอง เหมือนกับเราสอนวิชา ไม่ปิดบังลูกศิษย์ ไม่ปิดบังลูกศิษย์ในการศึกษาเล่าเรียน ข้อธรรมข้ออรรถข้อธรรมใดๆก็ตามที่ บอกได้ก็ควรจะบอกนะ ก็ควรจะบอกวันนี้ก็สมควร เวลาให้ญาติโยมทั้งหลายจงมีความสุขความเจริญรุ่งเรืองในหน้าที่และการงาน เจริญในธรรมขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า มั่งมี นะร่ำรวย อยู่เย็นเป็นสุข ปราศจากโรคภัยไข้เจ็บ แข็งแรงอายุยืน ประกอบไปด้วยอายุวรรณะสุขะพละปฏิภาณธนสารสมบัติขอเจริญพร